แล้วเราก็ต้องแบบเอามาใส่ถุงเองอะนะคะ ที่นี่เขาจะไม่ได้แบบใส่ถุงให้เหมือนที่บ้านเรานะคะ มีขนมมาไปลองนะคะ มีโคฮีที่ชอบกาแฟที่ชอบกาแฟดำนะคะ น้ำชา ชาอุจินะคะ อันนี้อร่อยอร่อยที่สุดแล้วนะคะยี่ห้อนี้ บะหมี่ โซบะ กับบะหมี่นะคะ เอาไว้กินเวลาหิวดึกๆ แล้วก็โซบะ ผักดองของอร่อยของชอบ ของเลี้ยงบิวล่ะคะ แล้วก็ขนมโมจิ ร้อยเก้าสิบเอ็ดเอนไข่ แล้วก็ข้าวเบนโตะ ข้าวอันนี้ปลาแซลมอนอยู่ร้อย สี่ร้อยสามสิบเอนนะคะ แล้วก็อันนี้ ข้าวไก่ที่ห้าร้อย สามสิบแปดเอนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะ โอเค เป็นโต๊ะที่เราซื้อมาจากเพสโก้นะคะ วันนี้กินข้าวกล่องกันค่ะ เป็นเบนโตะเซตนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เป็นข้าวปลา อะไรนะ ปลาแซลมอนชิ้นเล็กๆนะคะ ไข่ แล้วก็มีเทมปุระ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีข้าวปั้น นะคะ อันนี้อยู่ที่สี่ สี่รวมแวตแล้วอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอนนะคะ ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดบาท โอเค เรามาชิมกันค่ะ อืม อย่างเบนโตะที่พี่กุ้งทานเสร็จเมื่อกี้นะคะ เราจะทิ้งเลยไม่ได้นะคะ เราต้องเอามาทำความสะอาดก่อนนะคะ ทำความสะอาดแบบล้างน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้พี่กุ้งล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ ผึ่งให้แห้งถึงจะเอาไปทิ้งขยะได้นะคะ ซึ่งขยะในบ้านเราก็จะแยกนะคะ แยก เอ่อ เป็นรีไซเคิลนะคะ แล้วก็ เป็น พวกอาหารเปียกอะไรเงี้ยค่ะ เศษอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ารีถ้ารีไซเคิลนะคะ ที่เมืองเราจะทิ้งในถุงสีขาวใสแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถซื้อได้ที่ ห้างทุกห้างเลย หรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายนะคะ ซึ่งขยะพวกนี้ค่ะ ที่พี่กุ้งเตรียมไว้ทิ้ง ทิ้งก็ต้องมีวันทิ้งนะคะ อย่างที่นี่ก็จะพวกพลาสติกนะคะ ก็จะทิ้งวัน วันพุธนะคะ แล้วก็วันจันทร์นะคะ วันจันทร์กับวันพุธนะคะ พวกพลาสติกรีไซเคิลอะไรเงี้ยค่ะ ขวดน้ำอะไรเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้คือแบบพลาสติกทั้งหมดที่พี่กุ้งล้างแล้วก็เก็บไว้ทิ้งนะคะ ซึ่ง เราล้างเศษอาหารเสร็จนะคะ เราก็ต้องผึ่งให้แห้ง ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยทิ้งในถุงพลาสติก แล้วก็เอาไปทิ้งประจำประจำวันที่เขาอนุญาตให้ทิ้งแต่ละประเภทนะคะ โอเค แล้วก็ ส่วนพวกเศษอาหารนะคะ เราก็อาหารที่แบบ ใช้แบบพวกเศษอาหารขยะที่เราไม่สามารถที่จะเอาไปรีไซเคิลได้ เราก็จะทิ้งในถุงเหลือง นะคะ ถุงเหลืองแบบนี้นะคะ ซึ่งพวกนี้เขาก็จะเอาไปเผาทำลายนะคะ เอาไปเป็นแบบเผาแล้วก็เอาแบบมาเป็นพลังงานขยะนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องแยกใส่ถุงให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งถ้าขยะ ถ้าขยะพวกขยะเปียกนะคะ ก็จะทิ้งวันอังคารกับวันศุกร์นะคะ โอเค อันนี้ อันนี้เบนโตะคุณลุงโทเชียนะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ก็ซื้อจากเพสโก้มาทาน เพสโก้ก็อารมณ์เหมือน เหมือนบิ๊กซีอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตแบบขนาดย่อมๆนะคะ ซึ่งมีครบทุกอย่างแต่ว่าไม่ใหญ่เท่ากับห้างนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล็ก เท่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อยู่กลางๆนะคะ เพสโก้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ของเมืองเกียวโตนะคะ ซึ่งคนเกียวโตก็จะรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็ซื้อพวกของใช้ของกินอะไรเงี้ยค่ะ ที่เพสโก้กันนะคะ ก็จะมีใกล้ๆบ้านเลยค่ะนะคะ เอาของหวานวันนี้ก็ เป็น ขนมอะไรอะผลไม้สดนะคะ อือฮึ อ๋อแล้วก็ ถามว่าที่บ้าน ประจำเลยก็จะทานน้ำชากับกาแฟนะคะ ยี่ห้อนี้ นะคะ ถ้าเป็นกาแฟดำก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ อยู่ประมาณ ร้อย หกสิบกว่าเยนนะนะคะ อันนี้นะคะ กาแฟดำอร่อย นะคะ แล้วก็ ส่วนน้ำชาถ้าเราไม่ชงเองเราก็จะซื้อ ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยสุดแล้วนะคะ ซึ่ง เอ่ออันนี้ก็อยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าเยน ร้อยสามสิบเยนมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต่อขวดนะนะคะ ซึ่งอร่อยนะคะ อันนี้ยี่ห้อนี้จาก ถ้าใครจำได้ก็จะมาจากอุจิ เมืองอุจิ เมืองชาเขียวนั่นเองนะคะ ชิมสิ อร่อยค่ะ สดชื่น โอเค อืม ไม่มีอะไรมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในครัวที่พี่กุ้งแบบ ทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ทำกับข้าวล้างจงล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็ เก็บของให้เรียบร้อยจะไม่ค่อยแบบ ครัวก็จะรกๆนิดนึงอะนะคะ เก็บเข้าตู้หมดแล้วค่ะ เหลือแค่นี้แล้วค่ะ โอเค ก็ชมบรรยากาศที่พี่กุ้งมาอธิบายเรื่องขยะการแยกขยะให้ให้ฟังอะนะคะ ซึ่ง ซึ่งถามว่าซีเรียสไหม กับการทิ้งขยะที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าไม่ซีเรียสหรอกค่ะ ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องทำนะคะ เพราะว่า เพื่อโลกของเราเนาะ แบบแบบอันไหนที่มันรีไซเคิลได้แล้วก็เอากลับมาใช้อีกอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอันไหนที่จำเป็นต้องทิ้งจริงๆ แล้วก็เผาเข้าโรงงานเผาขยะ แล้วก็เป็น พลังงานไฟฟ้าให้เรากลับมาใช้ได้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ เนาะโลกของเราจะได้แบบ ไม่ร้อนจะได้แบบอยู่กับเรานานๆอะไรเงี้ยค่ะเนาะตอนนี้มันร้อนเหลือเกิน นี่ค่ะก็จะเป็น บรรยากาศในห้องครัวเนาะ ที่พี่กุ้งแบบ ทำกับคงทำกับข้าวนะคะ อืม อุปกรณ์ต่างๆนะคะ อืม นะคะ ของก็เก็บไว้ในตู้ให้เรียบร้อยนะคะ อืม โอเค มุมพวกนี้ก็จะเป็นพวกมุมตู้เย็น อะไรนะคะ เครื่องซักผ้านะคะ โอเค อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย